No ไม่ปะ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับฝ้าย fyeqoodgurl นะคะ กับรายการ snippet ค่ะ ก็รู้สึกเหมือนฝันเหมือนกันนะ คือเราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอยากเป็นศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง คือเรารอวันนี้มานานมากที่จะได้แบบได้ทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆ ได้เดินทางตามเส้นทางที่เราอยากจะเดินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นก้าวแรกซะมากกว่า ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ค่อนข้างอาจจะผิดจากความคาดหวังของใครหลายคนไปซะมากทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออก comfort zone ในหลายๆแง่ของเรา เรารู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันสุดๆก่อนเลยตั้งแต่เพลงแรกอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนอาจจะแบบอยากให้ทุกคนไปลุ้นเอาของจริงมากกว่าว่ามันเป็นยังไง ใช่ ก็มีคำว่า girl อยู่ในนั้นนะคะ ให้ไปเดาเองว่าเป็นอะไร girl เพลงนี้บอกเลยว่ายากมาก ก็คืองงเหมือนกันว่าตัวเองแต่งมาให้ตัวเองลำบากทำไม <laughs> คือเพลงนี้มันสูง คือท่อนน่ะมันไม่เหมาะกับการร้องคนเดียวอะค่ะ คือมันเหมาะกับการร้อง 4-5 คน แต่ว่าเราเหมาคนเดียวหมดเลย ซึ่งมันแบบว่าฉันทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เพลงนี้เราแต่งเอง แต่ว่าก็มีพี่เติร์ดทีเบิร์ดนะคะมาช่วยแต่งอยู่ในเพลงท่อนหนึ่งนะคะ ก็จะมีท่อนหนึ่งที่เป็นของพี่เติร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เหลือเราก็แต่งเอง แล้วก็มีปรึกษากับพี่ที่สนิทคนชื่อพี่นัทบัว พี่นัทบัวเขาก็แบบเราปรึกษาเขาว่านี่เพลงแรกของเราที่เราแต่งจริงๆแล้วก็ปรึกษาว่าพี่นัทคำนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องวิชวลต่างๆ แล้วก็ในฐานะศิลปินเดี่ยวแบบเต็มตัวจริงๆอะไรเงี้ยเราว่าน่าจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วแฟนคลับเห็นเราร้องเพลงโค้กอย่างเดียวใน YouTube อะไรเงี้ย แต่นี่เป็นเพลงแบบ original ของเราที่เราแต่งเอง แล้วก็เป็นเพลงของเราจริงๆ มันคงแบบรู้สึกต่างกันแบบมากๆเลยทีเดียว Ooh, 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 I will cry ได้แค่นี้ เขาวางไว้ 10 มิถุนายนค่ะ ก็ฝากเพลง Girl ของฝ้าย fyeqoodgurl เอาไว้ด้วยนะคะ <laughs> ชื่อเพลงยังอุบไปก่อน ก็เพลงนี้เป็นเพลงเดบิวต์เดี่ยวซิงเกิลแรกของเราในชีวิตเลยที่แบบว่าได้มีเพลงเป็นของตัวเอง ก็ฝากติดตามด้วยตั้งใจทำมากๆ พี่ๆทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำมากๆ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ก็คงทำอยู่อะค่ะพี่ <laughs> ก็จะทำอยู่ต่อไปก็คือ fyeqoodgurl นะคะ ก็ IG ก็ fyeqoodgurl Twitter ก็ fyeqoodgurl ค่ะ แล้วก็ Facebook ก็ fyeqoodgurl อยู่แล้วค่ะ TikTok fyeqoodgurl ค่ะอ่ะช่องไหนก็ fyeqoodgurl นะคะ ก็มาพิมพ์ชื่อเดิมเลยนะคะ เป็นแบบง่ายๆ simple simple ชื่อเดียวตลอดกาลค่ะ <laughs>